สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 วันนี้คอนเทนต์ของเราจะพูดถึงเรื่องเครื่องกรองน้ำ 101 กัน เป็นเบสิกปูพื้นฐานของเครื่องกรองน้ำ มีกี่รุ่น มีประเภทอะไรบ้าง เทคโนโลยีต่างๆ ข้อดีข้อเสียเนี่ยจากประสบการณ์ที่การศึกษาข้อมูล แล้วก็หาความรู้เรื่องเครื่องกรองน้ำมาระยะหนึ่งแล้ว ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใช้ ด้วยทั้งเปลี่ยนไส้กรองติดตั้ง วันนี้เราจะมาแชร์กันครับว่า แต่ละแบบแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้าง โอเค เริ่มด้วยประเภทของเครื่องกรองน้ำ จริงๆต้องบอกก่อนว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยมีหลายแบบมากเลยในตลาด แต่ว่าวันนี้หยิบยกมา 3 แบบที่ ถือว่าฮิตนะครับ แล้วก็มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย อันนี้เนี่ยจะตัดประเภทที่เป็นกรองแบบธรรมดา 3 ขั้นตอน 5 ขั้นตอนแบบธรรมดาไป โอเค ก็จะมีในส่วนของ ตัวแรกเครื่องกรองน้ำ UF เครื่องกรองน้ำ UF หรือว่าตัว Ultra Filtration เนี่ย ตัวนี้เนี่ย จะสามารถกรองได้ 0.01 ไมครอน เป็นตัวกรองที่ มีความละเอียดค่อนข้างสูงเลย ข้อดีก็คือ มีความแพร่หลายแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาโอเค ต่อมาจะเป็นเครื่องกรองน้ำแบบ UV แบบ UV เนี่ยก็จะคล้ายๆแบบ UF แต่ว่า ตัวฟิลเตอร์ ต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่ตัว UF ละจะเป็นฟิลเตอร์แบบ 3 ขั้นตอน 5 ขั้นตอน post carbon ธรรมดา แต่ว่าจะได้ในส่วนของ หลอด UV มีการฆ่าเชื้อ UV ในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องกรองน้ำ UV สุดท้าย เป็นเครื่องกรองน้ำแบบ RO หรือว่า Reverse Osmosis ซึ่ง RO เนี่ย จะเป็นไส้กรองที่สามารถกรองได้ละเอียดที่สุดนะครับ ก็คือ 0.001 ไมครอน คราวนี้เนี่ยเรามาเจาะลึกกันแต่ละประเภทกันนะครับว่าการทำงานมันอะ หรือว่าสายต่างๆ สายท่อน้ำต่างๆเนี่ยมันเชื่อมต่อกันยังไงบ้าง มาเริ่มกันด้วยแบบแรกคือเครื่องกรองน้ำ UF กันก่อน เริ่มต้นมาเนี่ย เส้นสี แดงนะครับด้านขวามือเนี่ยเราก็ต้องรับน้ำมาจากตัวก๊อกก่อน พอรับน้ำเสร็จเนี่ยมาผ่านไส้กรอง 1 2 3 ก็คือไส้กรอง PP ก่อนเป็นอันดับแรก ไส้กรอง PP เนี่ยจะเป็นไส้กรองที่ เหมือนภาษาบ้านๆเนี่ยเรียกว่ากรองหยาบเป็นไส้กรองแรกสุดก็จะกรองพวกฝุ่นต่างๆ สารแขวนลอยกรวดดินทรายเป็นต้นนะครับ ไส้กรอง PP เนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยจะน้อยที่สุด เพราะว่าเหมือนเป็นด่านแรกเนาะก็การใช้งานเนี่ยประมาณ 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับว่า ในบ้านแต่ละท่านเนี่ย ใช้งานมากน้อยขนาดไหน อันนี้จากประสบการณ์เนี่ย กรณีที่ถ้าเกิดมีการซ่อม ท่อประปานะครับ แล้วณตอนนั้นอะเราลืมปิดก๊อกน้ำที่เข้าตัวแทงน้ำเรานะครับ แล้วเราเปิดใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเครื่องไอตัวไส้กรอง PP เนี่ย จะเป็นสีน้ำตาลเลย ฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ว่าแต่ละบ้านเนี่ย ใช้งานหรือว่าน้ำของท่านเนี่ยสกปรกมากแค่ไหน ถ้าทางที่ดีเนี่ยเปลี่ยน 3-6 เดือน ต่อมาไส้กรองคาร์บอนครับตัวที่ 2 สีดำ คาร์บอนเนี่ย มันก็ จะทำหน้าที่เนี่ยดูดซับกลิ่น ตัวคาร์บอนเนี่ยไม่ว่าจะในเครื่องฟอกอากาศหรือว่าเครื่องกรองน้ำเองก็ตามครับ เขาจะทำการดูดซับกลิ่นได้ ดูดสารเคมีนะครับในน้ำตัวนี้จะช่วยทำให้เวลาเรากินเนี่ย มันรู้สึกว่า น้ำเนี่ยมันไม่มีกลิ่น แล้วก็สามารถ จัดการนะครับ หรือว่าปรับสภาพกรดด่างของน้ำได้ด้วย ตัวนี้ก็ประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนของตัวไส้กรองคาร์บอนนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นไส้กรองเรซินตัวที่ 3 สีเหลืองนะครับ เรซินเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่กรองหินปูน แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียมนะครับ เปลี่ยนมาให้เป็นโซเดียมแทน ไส้กรองเรซินเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรากินน้ำเนี่ย เราจะรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันไม่กระด้าง แล้วก็ น้ำเนี่ยมันจะไม่ออกรสชาติเฝื่อน อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านเลย อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจมูกหมา ฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าน้ำเนี่ย มันมีความเฝื่อน มันรู้สึกว่ามันมีรสชาติของน้ำซึ่งอันเนี้ย ถ้าไม่มีตัวเรซินตรงเนี้ย ตัวความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นไส้กรอง UF คือเป็นพระเอกของตัว UF ละ ตัว UF เนี่ยมีรูพรุนประมาณ 0.01 ไมครอน ก็คือดักจับพวกตะกอนขนาดเล็กได้ แบคทีเรีย ฝุ่นละออง แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ แต่ว่า UF เนี่ยด้วยการกรอง 0.01 ไมครอนเนี่ย มันจะยังไม่สามารถกรองเชื้อไวรัสได้ ซึ่งตรงส่วนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะมาจบด้วย post carbon post carbon เนี่ยก็คือเหมือนกับปรับสภาพน้ำเป็นคาร์บอนอีกแบบหนึ่งที่ปรับสภาพน้ำเพื่อพร้อมที่จะ ให้ทาง คนใช้งานเนี่ยได้ดื่ม สุดท้ายเนี่ยก็จะออกผ่านก๊อกแล้วก็เปิดให้ดื่ม ข้อดีของเครื่องกรอง UF เนี่ยก็คือจากที่เห็นภาพนะครับ เราไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลย ก็คือ เปลี่ยนได้หมดเลยของ UF ต่อมา เป็นแบบ UV UV เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ 3 ขั้นตอนเนี่ยผมข้ามเนาะเพราะว่า เหมือนกันหมดเลยเป็น PP คาร์บอนแล้วก็เรซินแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาจะผ่าน post carbon ก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย จะไป ทำการเหมือนกับฉายแสง UV ผ่านกระบอก UV กระบอก UV ตรงเนี้ยมันจะทำให้เหมือนกับฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้ เหมือนกับถ้าใครมีลูกมีการใช้เครื่องอบขวดนม ซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีหลอด UV เนี่ยอยู่ด้วย สิ่งที่ต้อง maintenance เนี่ยจะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ก็คือข้อแรกเนี่ย มันจะต้องเสียบปลั๊กเนาะเพราะว่ามันเปิดไฟตัวเนี้ยก็ต้องจัดการตัวหนึ่งแล้วก็ข้อ2เนี่ย ในส่วนของตัวหลอดเองเนี่ยเขาจะมีอายุการใช้งานนะครับอาจจะเป็นปีหรือ 2 ปีก็จะต้องเปลี่ยนละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกระบอก UV เนี่ยมีอีกข้อหนึ่งก็คือ ตัวแสง UV เนี่ย คนเราเนี่ยโดนแสง UV ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มีผลต่อปฏิกิริยาที่ทำต่อผิวหนังเรานะครับ อันนี้เป็นอันตราย remind ไว้ 1 ข้อ UV นะครับแบบ UV ข้อดีก็คือมันจะฆ่าเชื้อโรคด้วย ไฟ UV ตอนหลังตอนจบ แต่ว่าตัวการกรองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่า UF หรือว่า RO ที่จะพูดใน ตัวภาพถัดไป สุดท้ายนะครับ RO เนี่ยจะเห็นได้ว่า เริ่มจาก 3 ขั้นตอนก่อนเนาะ3ขั้นตอนเหมือนเดิม PP คาร์บอนเรซินเหมือนเดิม แต่ว่าต่อมาเนี่ย มันจะออกไปที่ตัวไส้กรอง RO ที่เป็นสีฟ้า ไส้กรอง RO เนี่ยหรือว่า Reverse Osmosis กรอง ละเอียดมาก ๆ เลยเป็นพิเศษ 0.001 ไมครอน โดยปกติเนี่ยพอมันกรองได้เยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะสามารถกรองไวรัสแบคทีเรีย ไวรัสบางประเภทนะครับบางชนิดเท่านั้นเนาะแล้วก็แบคทีเรีย สิ่งสกปรกต่างๆ อะไรที่เป็นอนุภาพเล็กๆเล็กๆมากเนี่ยอันเนี้ยมันก็ยังสามารถกรองได้อยู่ โดยที่ไส้กรองเนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณผมตีว่าเป็น 1 ปี ไส้กรอง RO ก็ต้องเปลี่ยนละ ไส้กรอง RO เนี่ยมันจะมีราคาเนี่ย แพงที่สุดถ้านับจากพวกไส้กรองต่างๆพอผ่านไส้กรอง RO สีฟ้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นน้ำทิ้งด้วย เพราะว่า RO เนี่ยข้อเสียของเขาเลยเนี่ยคือ ต้องมีน้ำทิ้งด้วย เพราะว่ามันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยที่กรองแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านก็คืออาจจะสกปรกเนาะมันก็จะกรองทิ้งไปนะครับจะเป็นเส้นสีเหลืองนี่แหละ ก็คือน้ำทิ้ง อันเนี้ยไม่แนะนำให้เอามาดื่มเนาะแต่ว่าอาจจะสามารถเอาไปล้างผักได้หรือว่า เอาไปเหมือนกับรดน้ำต้นไม้เนี่ยสามารถทำได้โอเคแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะผ่าน post carbon เนาะแต่ว่าด้วยการที่มันเป็น RO เนี่ย มันมีแรงดันของมัน เพราะว่าไส้กรอง RO เนี่ยมันเล็กมากแล้วก็เหมือนมันเป็นแบบเป็นกระดาษทับๆไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ 2 อย่างก็คือ1เนี่ยต้องมีระบบไฟฟ้าที่เป็นปั๊มเสียบปลั๊กเหมือนกันกับ UV เลย เพื่อที่ทำให้ตัวปั๊มเนี่ยมันสามารถปั๊มแรงดัน ปั๊มน้ำเนี่ยไปผ่านตัวไส้กรอง RO ได้ สุดท้ายเนี่ยมันจะมีตัวถังพักน้ำถังเป็นถังแรงดันพักน้ำก็ได้อยู่ 2 ส่วนก็คือมันจะคุมแรงดันเนาะ ให้ตัว แรงดันของ RO เนี่ยมันสามารถผ่านมาได้ ก็เก็บน้ำได้นะครับ เพราะว่า RO เนี่ย วินาทีต่อการผลิตน้ำต่อวินาทีเนี่ยมันค่อนข้างช้าเนาะเพราะว่ามันกรองค่อนข้างละเอียดเลยฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีถังพักน้ำก่อนเวลาเราเปิดน้ำเนี่ยเราจะใช้น้ำจากถัง ทางด้านซ้ายนี่แหละแล้วก็ดื่ม พอเรา ดื่มหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วมันก็จะสามารถ ผลิตน้ำแล้วก็เติมจนให้มันเต็มแทงได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของที่เป็นตัวเครื่องกรองน้ำ RO คราวนี้เนี่ยมีแถมนิดนึงก็คือจากประสบการณ์เนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะมีหลายแบบเนาะอันนี้จะเป็นแบบที่ เรียกว่านิยมในตลาดเป็นแบบเปลือยๆจริงๆก็จะมียี่ห้ออีกนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบเนี่ยครับไส้กรองเนี่ยมัน standard เวลา เอามาใส่กับกระบอกต่างๆเนี่ยมันไขแล้วก็เปลี่ยนได้เลยทั้งตัว RO เองก็ตามตัว Post Carbon เปลี่ยนทั้งกระบอกแล้วก็ไส้กรอง PP ต่างๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนบ่อยสุดๆเนี่ยคือ PP รองมาก็จะเป็นขั้นตอน2กับ3ที่เป็นคาร์บอนกับเรซิน ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีก็คือถูกหาไส้กรองเปลี่ยนง่ายเราไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะไส้กรองเนี่ยมันจะมีให้เปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่ายี่ห้อนี้มันจะไม่ทำตลาดแล้วแล้วมันจะไม่มีให้เปลี่ยนตรงส่วนเนี้ยเราหาได้ง่ายมากเลยจะหาในเน็ตก็ได้หรือว่าไปซื้อตามร้านขายเครื่องกรองน้ำแต่ว่าข้อเสียของเครื่องแบบนี้ก็คือ หน้าตามันอาจจะไม่ได้สวยมากเวลาวางไว้กับพื้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีตัว ฐานวางนิดนึงเขาเนี่ยออกแบบมาให้ ทำการแขวนเอาแล้วก็ ตัวกระบอกเนี่ย พอใช้ไปนานๆจะรู้สึกว่า มันขันยาก ถึงแม้เราจะเป็นผู้ชายเนาะมันจะมีความขันยากของมันอยู่ฉะนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนไส้กรองเนี่ย แต่ละอันเนี่ย ถือว่าเหนื่อยมาก แล้วก็พอเป็น RO ใช่ไหมครับ RO เนี่ยตัวกระบอกมันค่อนข้างสูญญากาศฉะนั้นเนี่ยไส้กรอง RO เนี่ยเวลาจะดึงเข้าดึงออกเนี่ยก็ยากอีกฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นข้อเสียของเครื่องกรองน้ำที่เป็นเคสเปลือยแบบนี้แต่ว่าด้วยราคาอะไรก็ตามนะกับเรื่องราคาของมันราคาถูก สุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่าว่า เปรียบเทียบกันนะครับว่า ทั้ง3ชนิดทั้ง3แบบเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงแล้วเราควรจะเลือกแบบไหนให้เหมาะกับตัวเองมากโอเคแบบแรกเครื่องกรองน้ำ UF แบบที่2เป็น UV แล้วก็แบบที่3เป็น RO ตามแกน Y เนาะส่วนแกน X เนี่ยเรื่องความละเอียดในการกรองเนี่ย RO เนี่ยจะมาเป็นอันดับ1นะครับเพราะว่าตัวไส้กรอง RO เนี่ยกรองได้ 0.001 ไมครอนยิ่งน้อยยิ่งดี ต่อมาเนี่ยก็จะรองไปด้วย UF UV ความละเอียดในการกรองใน RO เป็นที่1คราวนี้เนี่ย RO เนี่ยจะเสียเปรียบตรงที่พอกรองเยอะแล้วเนี่ยแร่ธาตุจากน้ำเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงซึ่งอันนี้เนี่ยแล้วแต่เหมือนกันนะบางแบรนด์เนี่ยเขามีกรองครั้งสุดท้ายก็คือเหมือนเขาจะเติมแร่ธาตุเข้าไปก่อน จะให้น้ำเราดื่มอันนี้ก็จะเป็นทริคของเขาหรือว่าบางท่านเนี่ยก็มองว่า ตัวแร่ธาตุเนี่ยมันเพียงพอแล้ว ถ้าเรากินแบบอาหารเนี่ยแร่ธาตุเราก็ได้รับเพียงพอแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการจากน้ำมากขนาดนั้น ก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง UF กับ UV เนี่ยแร่ธาตุตรงเนี้ยมันจะยังไม่ได้สูญหายไปไหน เพราะว่ามันถึงขนาดละเอียดถึงขนาดที่จะเอาแร่ธาตุออกไปหมดเลย คราวนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยการติดตั้งเนี่ย UF เนี่ยติดตั้งง่ายที่สุด เพราะว่า อ้างอิงจากรูปเนาะ ที่เราดูกันมาเนี่ยปลั๊กก็ไม่ต้องใช้ ถังพักก็ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งเนี่ยแค่ต่อน้ำท่อน้ำเข้าเนี่ยแล้วก็ผ่านตัวกรอง พอผ่านตัวกรองเสร็จเนี่ยเข้าก๊อกได้เลย ฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งเนี่ยง่ายที่สุด ลองมาก็จะเป็น UV คล้ายๆกับ UF แหละ แต่ว่ามันต้องเสียบปลั๊ก ฉะนั้นเนี่ยบ้านแต่ละท่านเนี่ยการที่มีปลั๊กพร้อมกับสายน้ำดีเนี่ยอาจจะค่อนข้างยาก แล้วก็สุดท้ายเนี่ย RO เนี่ยเป็นแบบที่ยากที่สุด น้ำก็ต้องมีมันก็ต้องมีสายสำหรับเอาน้ำเททิ้งนะครับที่เป็นน้ำเสีย ไฟเนี่ยก็ต้องเสียบ ฉะนั้นเนี่ย RO เนี่ยการติดตั้งเนี่ยยากที่สุด แต่จริงๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี RO แบบที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยเหมือนกันนะครับ ในณปัจจุบันเนี่ยมีละ เดี๋ยวอาจจะมาพูดในแบบที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กแบบ RO ต่อมาเป็นความหลากหลายเนี่ย UF เนี่ยค่อนข้างมีให้เลือกเนี่ยเยอะ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็น standard ของการกรองน้ำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแบรนด์แบบเป็นกระบอกล้วนๆเลยก็จริงๆมีอยู่แล้ว หรือว่าแบรนด์แบบที่เป็นแบบพวก Philips Siebel ต่างๆเนี่ย มีให้เลือกเลยนะครับแบบ UF เนี่ยหาง่าย ต่อมาที่หาง่ายเหมือนกันเนี่ยก็คือ RO นะครับ เพราะว่า RO เนี่ยมันเหมือนกับเป็น top tier ของการกรองน้ำเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็จะ มาจับตรงในส่วนของ RO ด้วย ฉะนั้นเนี่ยความง่ายเนี่ย UF กับ RO เนี่ยหาง่าย รวมถึงพวก การหาง่ายการขายเยอะเนี่ยมันจะมาพร้อมกับไส้กรองที่หาง่ายด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ย UV เนี่ยเดี๋ยวนี้อาจจะ หาได้น้อยละนะครับ ก็ ตัวรุ่นหรือว่าตัวแบรนด์ที่ทำตลาดเนี่ยน่าจะค่อนข้างน้อย สุดท้ายเนี่ยราคาของตัวเครื่องเนี่ย ตัวที่แพงที่สุดจะเป็น RO นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เยอะเทคโนโลยีเยอะ ตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยจะเป็นพวกUF นะครับ แล้วก็ UV เนี่ยอาจจะแพงขึ้นไปนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่แบรนด์ด้วย แต่ละแบรนด์เนี่ย อาจจะทำให้ตัวไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนง่าย หรือว่าบางแบรนด์เนี่ยขายเป็น subscription มี maintenance service เนี่ย ให้เต็มที่ ฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างกระโดดมากนะครับ อาจจะไกลกันนะครับของแต่ละแบรนด์แต่ละแบบยี่ห้อ แต่ว่าอย่างเช่นถ้าเป็น RO แล้วเนี่ย ตัวมาตรฐานการกรองเนี่ย ผมมองว่ามันได้ standard ระดับหนึ่งแหละ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่ท่านๆเลย งบประมาณมากน้อยขนาดไหน ต่อมาเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการ maintenance แบบ UF เนี่ยต่ำที่สุดนะครับ เพราะคือก็เปลี่ยนแค่ไส้กรอง อาจจะมี UF เนี่ยที่เป็นไส้กรองที่แพงที่สุด แต่ว่า ราคาก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น ต่อมาเนี่ยเป็นเครื่องกรองแบบ UV นะครับ อันนี้ maintenance ปานกลางเนาะ เพราะว่ามีระบบไฟฟ้าแล้วก็มีหลอด UV เนี่ยที่ต้องเปลี่ยน บวกกับไส้กรองที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็จะลดหลั่นกันมา แล้วก็สุดท้ายเนี่ย RO เนี่ยค่าใช้จ่ายในการ maintenance เนี่ยจะสูงที่สุดนะครับ เพราะว่ามีเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ มีเรื่องปั๊มบางทีใช้ไปแล้วปั๊มเจ๊งนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนปั๊มกันอีก มีเรื่องไส้กรอง RO นะครับที่ราคาเนี่ยมันน่าจะสูงโดดขึ้นมากว่าเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะอาจจะมีเรื่อง fitting น้ำหรือว่าตัวที่เป็นตัวเชื่อมต่อสายน้ำนะครับ บางทีเนี่ยใช้เป็นนานๆเนี่ยหรือว่าใช้เป็นแบบเก่าเนี่ยมันชอบรั่วหรือว่าชอบหยดเป็นตาเป็นเหมือนกับน้ำหยดติ๋งๆอันเนี้ยก็ต้อง maintenance กันต่อไป สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเนี่ยชอบแบบไหนนะครับอันนี้เนี่ยเราก็มาเหมือนกับให้ความรู้นะครับ เป็นแบบ basic เบื้องต้นก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ รายการ Channel นะครับพ่อบ้าน 4.0 วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ ท่านใดชอบสนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ในการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนี่ยท่านจะได้เห็นก่อนคนอื่นนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ